ยินดีต้อนรับสู่เวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่ทำงานกับมอเตอร์ BLDC โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้การควบคุมแบบ Field Oriented Control หรือ FOC นั่นก็คือการหาค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์ค่ะ อย่างค่าความต้านทาน R แล้วก็ค่าความเหนี่ยวนำ L ให้มันแม่นยำ ซึ่งเอ่อจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการจูนค่า พี ไอ Controller ให้ระบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จากเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็มี สอง แนวทางหลักๆ เลยที่น่าสนใจในการหาค่า R กับ L ที่ว่านี้อ่าวิธีแรกก็คือการวัดแบบ อาจจะเรียกว่าดั้งเดิมหน่อย คือใช้เครื่องมือวัดภายนอกเข้ามาช่วย กับอีกวิธีคือให้ตัวระบบขับมอเตอร์หรือ driver เนี่ยเอ่อทำการวัดค่าเหล่านี้ด้วยตัวเองไปเลย ที่เรียกว่า self commissioning ครับ
อัตโนมัติของ driver หรือ self-commissioning เนี่ย วิธีไหนมันให้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือกว่า แม่นยำกว่า แล้วก็ให้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าสำหรับการนำไปใช้งานจริง อืม ในวันนี้ดิฉันจะขอเสนอจุดเด่นและความน่าเชื่อถือของการวัดด้วยตนเองนะคะ
ครับ ส่วนผมก็จะมานำเสนอว่าทำไมวิธี Self Commissioning ถึงอาจจะเหมาะสมกว่าในแง่ของความสะดวกประสิทธิภาพ แล้วก็เอ่อการใช้งานในโลกความเป็นจริงมากกว่าครับ
ค่ะ ในมุมของดิฉันนะคะ วิธีการวัดค่า R และ L ด้วยตัวเองหรือ manual measurement เนี่ย ตามที่อธิบายในเนื้อหา ก็มีหลักการที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็ให้ความเข้าใจพื้นฐานที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือเราใช้เครื่องมือมาตรฐานที่เอ่อมักจะหาได้ในห้องปฏิบัติการ อย่าง function generator สร้างสัญญาณ เอ ซี ที่เรารู้ค่าแน่นอน ป้อนเข้าไปในวงจรที่มีขดลวดมอเตอร์ต่ออยู่ร่วมกับตัวต้านทานมาตรฐาน ที่เราทราบค่าแน่นอนอย่าง อาร์ เอส จากนั้นก็ก็ใช้ออสซิโลสโคปวัดสัญญาณแรงดันตกคร่อม ทั้งก่อนและหลังผ่านตัวมอเตอร์ค่ะ
ครับ แล้วแล้วการวัดสัญญาณพวกนั้นมันบอกค่า R กับ L ได้ยังไงครับ
อ๋อ หลักๆ เลยนะคะ คือเราดูความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันกับกระแสที่ไหลผ่านตัวมอเตอร์ค่ะ จากสัญญาณที่เราวัดด้วยออสซิโลสโคปเนี่ย เราจะเห็นทั้งขนาดหรือ amplitude แล้วก็ความต่างเฟสหรือ phase shift ระหว่างแรงดันที่ป้อนเข้าไปกับกระแสที่ไหลผ่านตัวมอเตอร์ ซึ่งอ่าความต่างเฟสกับอัตราส่วนขนาดตรงนี้นี่แหละค่ะที่มันบอกเราถึงค่า impedance รวม หรือ Z ของมอเตอร์ณความถี่นั้นๆ แล้วเราก็ก็แค่ใช้คณิตศาสตร์พื้นฐานทางไฟฟ้า แยกส่วนประกอบของ impedance ออกมาเป็นค่าความต้านทาน R กับค่าความเหนี่ยวนำ L ได้เลยค่ะ
ฟังดูเอ่อเหมือนเป็นการทดลองไฟฟ้าพื้นฐานเลยนะครับ แต่ก็คงต้องอาศัยความแม่นยำในการวัดพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แต่ข้อดีสำคัญของมันเลยคือความโปร่งใสค่ะ เราเห็นทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่การป้อนสัญญาณ การวัดไปจนถึงการคำนวณทำให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าค่า R กับ L มันมาจากไหน และมันสัมพันธ์กับพฤติกรรมทางไฟฟ้าของมอเตอร์ยังไง เราสามารถควบคุมตัวแปรต่างๆ ในการวัดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ได้ค่าพารามิเตอร์ที่สะท้อนคุณสมบัติทางไฟฟ้าของตัวมอเตอร์เองจริง ๆ ค่ะ โดยที่ไม่ถูกรบกวนจาก ความซับซ้อนของอัลกอริทึมใน driver ซึ่งจากการทดลองในเนื้อหาที่เราศึกษากันมานะคะ วิธีนี้ให้ค่า R ออกมาประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ดหก โอห์ม แล้วก็ L ประมาณ ร้อยสามสิบห้า มิลลิเฮนรี ก็เป็นค่าที่จับต้องได้แล้วก็อธิบายได้ด้วยหลักการไฟฟ้าเลยค่ะ
ครับผมเห็นด้วยนะครับว่าการเข้าใจพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ผมอยากจะเสนออีกมุมหนึ่งครับ คือวิธี self commissioning เนี่ยมันเหมือนเป็นการอ่าใช้ความสามารถของตัว FOC driver ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเลย คือแทนที่เราจะต้องไปหาเครื่องมือภายนอกมาวัด เราก็สั่งให้ driver เนี่ยนะครับทำการทดสอบตัวเองซะเลย
อ๋อ น่าสนใจค่ะ แล้วแล้ว driver มันทดสอบตัวเองยังไงคะ มันคงไม่มีแขนมาจับ probe วัดเหมือนเราทำเนาะ
อ๋อ ไม่ต้องใช้แขนหรอกครับ แต่มันใช้ความสามารถในการสร้างสัญญาณไฟฟ้าที่แม่นยำของมันเองได้อยู่แล้ว หลักการก็คือว่า driver จะสร้างรูปแบบสัญญาณแรงดันทดสอบแบบพิเศษขึ้นมา แล้วก็ป้อนเข้าไปในแกนควบคุมภายในของมอเตอร์ ที่เราเรียกว่าแกน D กับแกน Q ในระบบ FOC นะครับ จากนั้นมันก็ใช้เซ็นเซอร์วัดกระแสที่มีอยู่แล้วในระบบ FOC เนี่ยแหละครับทำการวัดกระแสที่ไหลตอบกลับมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ความสามารถเดิมของ FOC ในการสร้างแรงดัน กับวัดกระแสมาประยุกต์ใช้ในการทดสอบตัวเองนี่เอง
ถูกต้องครับ พอ driver มันได้ข้อมูลแรงดันที่ป้อนเข้าไปกับกระแสที่ตอบกลับมาแล้วเนี่ย มันก็ใช้การประมวลผลสัญญาณดิจิตอลอย่างเช่นเทคนิคที่เรียกว่า D F T หรือ Discrete Fourier Transform ซึ่งเอ่อถ้าจะอธิบายง่ายๆ มันก็เหมือนเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่ช่วยแยกส่วนประกอบสำคัญของสัญญาณออกมาทำให้ driver สามารถคำนวณหาค่า R และ L จากข้อมูลที่วัดได้โดยอัตโนมัติเลยครับ นอกจากนี้ในเนื้อหาเขายังมีการปรับปรุงวิธีวัดค่า R ให้แม่นยำขึ้นด้วยนะครับ โดยเปลี่ยนจากการใช้สัญญาณ A C มาเป็นการป้อนไฟ D C นิ่ง ๆ เข้าไปเลย แล้ววัดอัตราส่วนแรงดันต่อกระแสตรงๆ ซึ่งวิธีนี้ก็ยังทำได้โดยอัตโนมัติอยู่ดีครับ
อืม แล้วจุดเด่นจริง ๆ ของวิธีนี้เมื่อเทียบกับการวัดเองคืออะไรคะ
ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเรื่องความสะดวกและรวดเร็วครับ ไม่ต้องมาวุ่นวายต่อวงจร ไม่ต้องหาเครื่องมือแพง ๆ อย่าง L C R meter หรือมานั่งตั้งค่า scope กับ function gen คือกดปุ่มเดียว หรือสั่งงานผ่านซอฟต์แวร์ รอแป๊บเดียวก็ได้ค่าออกมาเลยทำซ้ำกี่ครั้งก็ได้ง่าย ๆ เหมาะมากกับการผลิตจำนวนมาก หรือเวลาที่ต้องการให้ระบบมันพร้อมใช้งานเร็วที่สุด ที่สำคัญอีกอย่างคือ มันเป็นการวัดในสภาวะที่ใกล้เคียงกับการทำงานจริงของ driver กับมอเตอร์คู่กันเลยครับ ผลการทดลองในเนื้อหาก็น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าค่าที่ได้จาก self-commissioning นะครับแบบที่ปรับปรุงแล้วนะ มันค่อนข้างคงที่มาก แม้จะเปลี่ยนเงื่อนไขการทดสอบไปบ้าง ความผันผวนน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วพอเอาค่านี้ไปคำนวณค่า gain K P K I สำหรับการคุม FOC ให้มีbandwidth ห้าสิบ เฮิรตซ์ผลที่ได้ก็ใกล้เคียงเป้าหมายมาก ๆ เลยครับ วัด rise time ได้ หกจุดเก้า millisecond ซึ่งพอคิดกลับไปเป็น bandwidth ก็ได้ตั้ง ห้าสิบจุดเจ็ด เฮิรตซ์กว่าๆ นี่คือการพิสูจน์ในทางปฏิบัติเลยนะครับว่า ค่าที่ได้มันใช้ได้ดีจริง ๆ ครับ
เรื่องความสะดวกนี่ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ค่ะ แต่ ดิฉันก็ยังอดสงสัยเรื่องความแม่นยำแล้วก็ความน่าเชื่อถือจริง ๆ ของค่าที่ได้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ คือการที่เราวัดด้วยเครื่องมือภายนอกที่ได้มาตรฐานเนี่ย มันเหมือนเราได้ค่าพารามิเตอร์ทางไฟฟ้าแบบเพียวๆ ของตัวมอเตอร์เลย โดยที่ไม่มีอิทธิพลจากอัลกอริทึมหรือว่าสัญญาณรบกวนภายใน driver เข้ามาปนทำให้เรามั่นใจได้ว่านี่คือคุณสมบัติที่แท้จริงของมัน ดิฉันกังวลนิดหน่อยว่า self-commissioning ที่ต้องอาศัยการประมวลผลภายใน อาจจะมีค่าความคลาดเคลื่อนแฝงอยู่ จากการประมาณค่า หรือจากข้อจำกัดของตัวอัลกอริทึมเองก็ได้นะคะ
แบบ manual ก็อาจจะอ่าเหนือกว่าในทางทฤษฎี แต่ถ้าเรามองในแง่ความน่าเชื่อถือสำหรับการนำไปจูนระบบ FOC จริง ๆ ล่ะครับ การที่ Self Commissioning วัดค่าในบริบทที่ driver ทำงานจริง ๆ ค่า R กับ L ที่ได้มาแม้จะไม่บริสุทธิ์เท่า แต่มันอาจจะสะท้อนพฤติกรรมที่ระบบควบคุม FOC จะเห็นจริง ๆ ได้ดีกว่าก็ได้นะครับ นึกออกไหมครับ เหมือนเราจูนเครื่องดนตรีด้วยหูเราเอง เทียบกับการใช้เครื่องตั้งสายดิจิตอลเป๊ะๆ บางทีผลลัพธ์ที่เราได้ยินอาจจะสำคัญกว่าค่าตัวเลขที่เป๊ะที่สุดก็ได้ การที่ผลทดสอบมันออกมาดี ค่า เค พี เค ไอ ที่คำนวณได้มันทำให้ระบบทำงานได้ตามเป้าหมายจริง ๆ ผมว่านี่คือข้อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือในเชิงปฏิบัติที่สำคัญมากๆเลยครับ
นั่นก็เป็นมุมมองที่น่าคิดค่ะ แต่ว่าในเนื้อหาเองก็ชี้ให้เห็นไม่ใช่หรอคะว่า ตอนแรกวิธี self-commissioning ก็มีปัญหาเรื่องการวัดค่า R ที่ความถี่ต่างๆ มันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ จนต้องปรับไปใช้วิธีป้อนไฟ ดี ซี แทน แสดงว่าตัวมันเองก็มีจุดอ่อนมีความท้าทายอยู่ ไม่ใช่ว่าสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก การที่เราต้องมาปรับปรุงวิธีวัดไปเรื่อยๆ มัน มันทำให้ดิฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่า สุดท้ายแล้วเราจะได้ค่าที่ถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่านะคะ
อ๋อ ประเด็นนั้นผมมากลับมองว่าการปรับปรุงจาก เอ ซี injection เป็น ดี ซี injection สำหรับวัด R เนี่ย มันคือกระบวนการพัฒนาทางวิศวกรรมตามปกตินะครับ พอเราเจอข้อจำกัด หรือเจอว่าวิธีเดิมมันมีผลกระทบจากความถี่ เราก็หาวิธีใหม่ที่ดีกว่า ซึ่ง ดี ซี injection ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอัตโนมัติได้อยู่ดี และมันก็แก้ปัญหาได้จริง มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของแนวทาง self commissioning มากกว่าจะเป็นจุดอ่อนนะครับ ที่สำคัญคือปัญหานั้นถูกระบุและแก้ไขได้แล้วครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความซับซ้อนกับการเข้าถึงแล้วครับ ผมว่าตรงนี้ self commissioning ชนะขาดเลยนะ การที่เราไม่ต้องไปหาเครื่องมือวัดภายนอกราคาแพง หรือต้องมานั่งเรียนรู้วิธีตั้งค่า scope function generation อ่านค่าแล้วก็คำนวณเองเนี่ย มันทำให้ใครๆก็หาค่าพารามิเตอร์มอเตอร์ได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะในงานที่ต้องทำซ้ำๆ หรือในระบบฝังตัวที่ไม่สะดวกจะต่อเครื่องมือภายนอก แค่มี driver FOC ที่เขียนโปรแกรมมาดีๆ ก็พอแล้วครับ
อืม จุดนี้ดิฉันยอมรับค่ะว่าสะดวกกว่าจริง ๆ แต่ก็อยากให้มองอีกมุมเหมือนกันนะคะ คือเครื่องมืออย่าง Scope หรือ Function Gen ถ้าในห้องแลบอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป มันก็ถือเป็นเครื่องมือพื้นฐานมาก ๆ อยู่แล้ว การได้ลงมือวัดเอง มันสร้างทักษะและความเข้าใจพื้นฐานที่สำคัญนะคะ ส่วน self-commissioning เนี่ย แม้จะดูง่ายตอนใช้งาน แต่เบื้องหลังการที่จะให้มันทำงานได้ดีเนี่ย มันก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในการเขียนโค้ด การจัดการเรื่อง timing ที่แม่นยำในไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วก็ความเข้าใจเรื่องการประมวลผลสัญญาณอย่าง ดี เอฟ ที พอสมควรเลยนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีความซับซ้อนเลย แค่มันมันย้ายความซับซ้อนไปอยู่ที่คนออกแบบอัลกอริทึมกับคนเขียนโปรแกรมเท่านั้นเอง ถ้าเราเป็นแค่ผู้ใช้ ก็อาจจะเหมือนใช้กล่องดำที่เราไม่รู้จริง ๆ ว่าข้างในมันทำอะไรบ้างอะค่ะ
ก็จริงครับว่าการสร้างระบบ Self-Commissioning ที่ดีเนี่ยต้องใช้ความเชี่ยวชาญ แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วสำหรับผู้ใช้งานปลายทาง มันง่ายกว่ากันเยอะมากจริง ๆ ครับ แล้วก็ลดโอกาสเกิด human error จากการต่อวงจรผิด วัดค่าผิดหรือคำนวณผิดไปได้เยอะเลย เทียบกับการต้องทำทุกอย่างเองแบบ manual ซึ่งก็กินเวลาและก็เสี่ยงต่อความผิดพลาดมากกว่านะครับ
ประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะยกขึ้นมาเปรียบเทียบนะคะ ก็คือระหว่างความเข้าใจพื้นฐาน กับประสิทธิภาพในการใช้งานจริงค่ะ การที่เราได้ลงมือวัด R กับ L เองเนี่ย มันไม่ใช่แค่ได้ตัวเลขนะคะ แต่มันทำให้เราเอ่อรู้สึกถึงความเป็นไปของมัน เห็นว่าความต้านทานมันมาจากไหน ความเหนี่ยวนำมันส่งผลต่อเฟสยังไง ความถี่เปลี่ยนแล้ว impedance เปลี่ยนไปแค่ไหน ความเข้าใจเชิงลึกแบบเนี้ยดิฉันเชื่อว่ามันมีค่ามากนะ โดยเฉพาะเวลาที่ระบบมันทำงานไม่ปกติ หรือเวลาที่เราอยากจะปรับแต่งประสิทธิภาพการควบคุมให้มันเหนือกว่าค่ามาตรฐานทั่วไป การที่เราเข้าใจพื้นฐานจะช่วยให้เราวิเคราะห์ปัญหา หรือปรับปรุงได้อย่างตรงจุดมากกว่าค่ะ
ครับผมเข้าใจดีเลยครับเรื่องคุณค่าของความเข้าใจพื้นฐาน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย เป้าหมายหลักมักจะเป็นการทำให้ระบบ FOC มันทำงานได้ดีตามสเปคที่ต้องการโดยเร็วที่สุด การที่ Self Commissioning สามารถให้ค่า R กับ L ที่ดีพอสำหรับการคำนวณค่า gain เค พี เค ไอ ได้อย่างรวดเร็วเนี่ย มันคือประสิทธิภาพที่จับต้องได้จริงครับ มันช่วยลดเวลาในการพัฒนา ลดต้นทุน มันตอบโจทย์ทางธุรกิจและทางปฏิบัติได้ดีกว่ามากๆครับ บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ลึกถึงฟิสิกส์ทุกอย่างก็ได้ ถ้าเรามีวิธีที่เชื่อถือได้ในการได้ค่าที่ทำให้ระบบทำงานได้ดีตามที่เราต้องการแล้ว
แต่การพอใจแค่ดีพอ มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการทำความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น หรือพลาดโอกาสในการปรับปรุงให้มันดีเยี่ยมก็ได้นะคะ ดิฉันยังเชื่อว่าความเข้าใจพื้นฐานที่ได้จากการวัดเอง มันเป็นรากฐานที่แข็งแรงกว่าในระยะยาวค่ะ
ผมไม่ได้มองว่า Self Commissioning เป็นแค่ทางลัด หรือการยอมรับแค่ดีพอนะครับ ผมมองว่ามันเป็นก้าวสำคัญไปสู่ระบบขับเคลื่อนที่ฉลาดขึ้น ที่สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ที่มันขับอยู่ได้ตัวเองเลย ในเนื้อหาก็พูดถึงนะครับว่านี่อาจจะเป็นก้าวเล็กๆ ไปสู่ระบบ FOC ที่เป็นอิสระมากขึ้น หรือ Autonomous FOC ที่ในอนาคตอาจจะวัดค่าอื่นๆ ได้อีก เช่น Back E M F Flux Linkage หรือแม้แต่ความเฉื่อยของโรเตอร์ นี่คือทิศทางที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การหาค่า R กับ L แต่มันคือการทำให้ระบบมันปรับตัวได้เอง ซึ่ง ซึ่งมีศักยภาพมากกว่าแค่การวัดแบบ manual เยอะเลยครับ
ถ้าให้สรุปในมุมของดิฉันนะคะ วิธีการวัดด้วยตนเองหรือ manual measurement ก็ยังคงมีจุดเด่นในเรื่องความโปร่งใส ให้เราควบคุมกระบวนการวัดได้ แล้วก็ให้ค่าพารามิเตอร์ที่สะท้อนคุณสมบัติทางไฟฟ้าแท้ ๆ ของมอเตอร์ ซึ่งก็นำไปสู่ความเข้าใจในหลักการพื้นฐานที่ลึกซึ้ง แม้ว่าจะต้องใช้เครื่องมือและความพยายามในการวัดอยู่บ้างค่ะ
ส่วนในมุมของผม Self-Commissioning คือคำตอบที่ทันสมัยกว่า ตอบโจทย์ในเรื่องประสิทธิภาพ ความสะดวกและการใช้งานจริงได้ดีกว่ามาก มันลดความยุ่งยากหน้างาน ให้ผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าน่าเชื่อถือเพียงพอสำหรับการจูน FOC ให้ทำงานได้ดี และยังเปิดประตูไปสู่ระบบขับเคลื่อนที่ฉลาดขึ้นในอนาคตด้วย แม้จะมีความซับซ้อนในการพัฒนาอัลกอริทึมเบื้องหลังก็ตามครับ
แต่สุดท้ายเราก็เห็นตรงกันนะคะว่า ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน การรู้ค่า R และ L ที่ถูกต้องแล้วเหมาะสมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการทำ FOC ให้มีประสิทธิภาพจริง ๆ การจะเลือกใช้วิธี manual หรือ Self-Commissioning ก็คงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วก็เป้าหมายของแต่ละคนจริง ๆ ค่ะ ว่าต้องการความเข้าใจเชิงลึกแค่ไหน มีทรัพยากรเครื่องมือเท่าไหร่ หรือว่าเน้นความรวดเร็วในการพัฒนาเป็นหลัก
ใช่เลยครับ ก็หวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะครับ ให้เห็นว่าในการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมเนี่ยมันมีแนวทางที่หลากหลาย แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แล้วก็อยากชวนให้ลองกลับไปดูรายละเอียดอื่นๆ ในเนื้อหาต้นฉบับเพิ่มเติมด้วยนะครับ